โอเคนะครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโยม
<coughs> โอเคช้าก่อนนะครับทุกคน ผม P ทู เอ็กซ์ เอ็กซ์ จะมาทำหน้าที่พากย์เสียงคลิปนี้แทน P ทู เอ็กซ์ ครับ เนื่องจากคุณภาพเสียงของคลิปนี้มันต่ำเกินไป ทำให้หน้าที่นี้ผมต้องรับผิดชอบ เอาละครับ คลิปนี้ ผมจะทำพากย์ผมเฮ้ยเอ้ยลิ้นพัน วันนี้ก็อยู่กับ Minecraft Hardcore อี พี ที่สองกันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็กลับไปดูกันได้นะครับ คลิปสนุกมากเลยนะครับ
กูพูดเล่น
หลังจากที่หายไปนานนะครับ ผมก็ได้ไปเล่นหลังไมค์มานิดนึงนะครับ ไม่ได้เล่นอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็พูดตามคลิป เอ่ออะไรจะพูดอะไรต่อวะ
เกมหายเราออกไปเถอะ
โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาฆ่าอสูรข้างขึ้นกันนะครับ ก็มาดูกันว่าอสูรข้างขึ้นที่เราเจอตัวแรกจะเป็นตัวอะไรนะ ก็เดี๋ยวตัดไปตอนกลางคืนกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็กลางคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินหาอสูรข้างขึ้นกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็จัดการมันกันนะ ก็ของผมก็มีประมาณนี้นะครับ ก็โอเคเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเจอมัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เจอมันกันเลยดีกว่าครับ let's go
โอเคนะครับคือเหมือนว่าเราจะเจออสูรข้างขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เดินมาเป็นเวลานานมากเลยนะพอจะเจออสูรข้างขึ้น ก็ ก็เดี๋ยวเราไปจัดการมันเลยนะครับ
โอเคนะครับ ต่อจากนี้ผมจะเป็นคนรับหน้าที่ภาคการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ เริ่มจากการที่ผมใช้ End Crystal ระเบิดตุ้มๆนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าอสูรตัวนี้มันทำลาย Obsidian ได้นะครับ ก็เลยต้อง ต้อง ต้องใช้เชิงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมเสียเลือดไปมหาศาลครับ กิน Golden Apple เข้าไป แล้วผมก็ต่อครับ combo ยาวครับ combo combo ตอนนี้ผมรอจังหวะครับ รอดูเหมือนว่าอาทิตย์จะขึ้นนะครับ แต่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 ดูเหมือนว่ามันเกิด blood moon อะไรสักอย่างนะครับ ทำให้พระอาทิตย์กลับลงไปนะครับ ก็ทำให้เราได้สู้กับอสูรข้างขึ้นตัวนี้ต่อนะครับ แล้วผมก็ใช้ End Crystal ระเบิดอสูรตัวนี้รัวๆรัวๆดูเหมือนว่าตอนนี้เลือดผมจะเหลือไม่ค่อยมากแล้ว กิน Golden Apple เข้าไปก่อน แล้วดูเหมือนว่าผมจะติดที่น้ำ stuck in you และถ้าจะไม่ดีแล้วผมจะทำยังไง ผมจะทำยังไง ผมจะใช้ผมใช้อะไรก็ไม่รู้ครับ ระเบิดตู้มไปหนึ่งที ผมลืมชื่อมันไปแล้ว เอ่อ respawn เอ่อ nether respawn อะไรสักอย่างนะครับ เอาไว้ช่างมันเถอะเรื่องจิ๊บจ๋อย ตอนนี้ดูเหมือนว่าผมจะต้องหาตัวช่วยนะครับ ก็คือคนในหน่วยพิฆาตอสูรอีกหนึ่งคนนะครับ ใครก็ไม่รู้นะ ผมมองไม่เห็น แล้วผมก็ใช้อะไรตึ้ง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 ระเบิดไป แล้วก็กินแอปเปิลทอง enchant แล้วก็ end crystal ระเบิดอีก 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 อ้าว แตก จังหวะนี้ผมรอจังหวะนิดหน่อยนะครับผมดึงเชิงนิดนึงนะดูเหมือนว่าศัตรูจะเปลี่ยนร่างเป็นหัวขาวนะ Ultra Instinct แต่มันไม่หวั่นเกรงอะไรอยู่แล้วโอ้ตอนนี้ดูเหมือนว่าศัตรูจะตีแรงขึ้นนะครับดูเหมือนว่าผมจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบอีกนิดนึง โอ้ผมใช้เออ something อะไรก็ไม่รู้ระเบิดไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็กินแอปเปิลทองกึบไปหนึ่งจุบ แล้วก็ระเบิดอีกหนึ่งที ดูเหมือนว่าผมจะวางระเบิดไม่ได้นะจังหวะนี้ผมเลือดเหลือน้อยมากเสียเปรียบสุดผมจะเป็นยังไงผมจะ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 ทำยังไงผมจะทำยังไง จากนี้ผมผมผมหน่วงหน่วงหน่วง step นะครับระเบิดเข้าไปเต็มเต็ม ไม่สามารถรู้เรื่องของศัตรูได้นะครับเพราะเราเป็นมนุษย์ดูเหมือนว่าศัตรูจะกลับเป็นหัวดำแล้วนะครับ <gasps> ดูเหมือนว่าจะมีเอ่ออสูรอีกตัวหนึ่งโผล่มาจาก ไหนก็ไม่รู้นะครับผมไม่เคยดูอนิเมะเลยนะผมไม่รู้นะ โอ้ยไอ้เชี่ยกูตอนอะไรกันวะ โอเคนะครับดูเหมือนศัตรูจะกลับเป็นหัวขาวอีกแล้วโอ้ยดูเหมือนโทเทมผมจะแตกไปแล้วหนึ่งอันนะครับผมวิ่งหนีครับจังหวะนี้ผมวิ่งหนีผมวิ่งหนีแล้วกินกึบเข้าไปอีกหนึ่งทีแล้วผมผมผมคิดแผนผมคิดแผนจังหวะนี้ผมทำไงผมติดพิษติดพิษ ติดพิษผมจะทำผมวางเอ็น โอเคนะครับก็เหมือนว่าจะมีเสาหลักมาช่วยเราได้ทันเวลาพอดีนะครับเกือบไปแล้วนะครับเมื่อกี้เกือบเราตายแล้วนะเกือบเกือบว่าเราจะตายแล้วนะครับแต่ว่าการต่อสู้ยังต้องเดินเนินการต่อนะครับโอ้โหลิ้นทำได้หมดแล้วนะครับตอนนี้ผมวางเอ็กซ์กิตอไปตรงนี้แล้วผมดูเชิงนะครับเสาหลักผมปล่อยให้เสาหลักสู้แล้วผมหาจังหวะเข้าไปช่วยผมหาจังหวะทำประโยชน์ เหมือนทันจิโร่ผมเป็นพระเอกโชเนน what the fuck เอ้ยกูพูดที่อะไรวะไอ้สัส โอเคจังหวะนี้ผมได้ตีฟรีเอ้า เอาใหม่ครับจังหวะนี้ผมแก๊ปแก๊ปแก๊ปเข้าไปหนึ่งทีผมได้ตีฟรีจังหวะนี้โอ้โหกิวทาโร่เสร็จผมแน่เสร็จผมแน่โอ้กิวทาโร่วิ่งหนีผมอือหือจะเป็นยังไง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 ผมตีตีฟรีตีฟรีหาจังหวะผมหาจังหวะผมผมทำอะไรผมแก๊ปผมกินผมกินผมกิน ผมผมผม ผมทำให้ต่อผมทำให้ต่อผมหาจังหวะผมหาจังหวะ ผมหาจังหวะเข้าไปคู่วงในผมเข้าไปคู่วงใน โอ้ยผมกระเด็นออกมาโอ้ผมสายฟ้าผม แล้วผมกลับเข้าไปคู่วงในกลับไปคู่อีกคู่อีกโอ้โหผมระเบิดรัวระเบิดรัวปาระเบิด จังจังหวะนี้จังหวะนี้ผมตีฟรีอีกตีฟรีจังหวะนี้ผมเดินออกมาผมกินผมกินผมกินกินแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อแล้วแล้วแล้วดูเชิงดูเชิงถือโทเทมถือโทเทม และและจังหวะนี้ผมผมมองหาตัวสตูคิดอยู่ว่าจะไปหาตัวไหนดีแล้วผมฟันกิวทาโร่กิวทาโร่กิวทาโร่วิ่งหนีผมไปผมแก๊ปเข้าไปอีกผมกินผมกินอยู่แล้วแล้วไงต่อแล้วแล้วผมวิ่งผมวิ่งผมวิ่งเข้าไปโอ้โหมองไม่รู้เรื่องเลยดูอะไรวะเนี่ยแล้วผมฟันกิวทาโร่กิวทาโร่กิวทาโร่ยังไงว่ายังไงโอ้แล้วเหมือนอูซุยจะนอนลงไปคลองนอนกับพื้นโอ้โหแล้วจังหวะนี้ผมว่ายังไงผมว่ายังไงผมว่ายังไง จังหวะนี้ผมต้องหนึ่งต่อสองแล้วผมผมจะสู้ได้หรือไม่ผมจะทำได้หรือไม่ผมจะทำได้หรือไม่ผมกินแก๊ปผมผมผมโทเทมผมผมวางระเบิดผมวางระเบิดอีก
โอ้ โอ้เฮ้ย โอ้โหดูเหมือนว่าอูซุยจะแกล้งตายนะครับเมื่อกี้แล้วก็มีซันจิโร่เข้ามาช่วยพอดีทำให้เราสามารถตัดคออสูรได้ทันท่วงทีนะครับ ก็ทำให้เราสามารถฆ่าข้างขึ้นกับข้างข้างขึ้นข้างขึ้นได้ผมได้
โอเคนะครับสำหรับคนที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับเมื่อกี้ผมจะแปลไทยเป็นไทยให้ฟังนะครับก็ดูเหมือนว่าอูซุยจะแกล้งตายนะครับแล้วก็มีทันจิโร่เข้ามาช่วยได้ทันท่วงทีนะครับทำให้เราสามารถตัดคออสูรข้างขึ้นสองตัวไปได้พร้อมกันนะครับ ถูกปะวะ